ลงเฟซเฉยๆ ทุกคนเรากรีดพอได้เหงื่อค่ะทุกคน กรีดเท่าที่ไหวนะ กรีดยางหน้าฝนต้องทำใจค่ะทุกคน ไปค่ะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ เห็นเพื่อนๆใช้นะออกไอ้ยางออกดีๆกรีดวันยังค่ำก็คือกรีดตั้งแต่กลางวันจนค่ำเลยค่ะทุกคน อันนี้พักหน้ายางมานานแล้ว เรามาเปิดหน้ายางใหม่ก็จะแข็งนิดนึงนะทุกคน